ลีซิน ยูมิยี่กูเกลียดยูมิไอ้เหี้ย
กูไม่ พูดตรงๆปะ
เบบี้มอนไอยูมิคนนี้ก็เคยเจอใน TFT
พูดตรงปะกูไม่อยากไปแก๊งสักเลนเลยอะ
ฟาร์มก็ได้ปะ
กูฟังยาวๆนะถ้างั้นนะ โอ้ ที่เขาเล่นหมีกันยังไงวะไอสัตว์เคลียร์ป่าสามที
เออเลยฮะ
ไม่กล้าออกอีกอ่ะ
ลีซินอยู่บนนะ
ใช่
เฮ้ยออกว่ะ
เมื่อกี้กูไม่น่าแฟดเลยเพราะแม่ง Sonic Wave ไม่โดนอยู่แล้ว
เจ็บ
อ่ะ
เจ็บ
มันบอกว่าเจ็บ
เชี่ยเอ้ย
แล้วมัน ยังต่อยเหรอ
ก็ยังอุตส่าห์ได้
เฉย
คุณได้ฮิวคุณไม่ฮิวผมคืออะไรวะ ตอนบัฟหมดอะไรเนี่ย
โซลกะเป็นตัวตอดไม่ใช่ตัวบัไม่ใช่ตัวฮิว
โอ้โหได้บัฟฮิวมาเลือกใช้น้อยลง85%ไม่ใช้ใช้ตอน ใช้100%แบบ
โหเจมส์ตาก่อนน็อตมันก็ไม่ฮิวกู ไม่ใช่ตัวนี้นะยูมิ
ไม่ได้หรอไม่ได้
เฮ้ยแมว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 
เนาะ ไม่ตายไปแบบ
เฮ้ยกูเดินติดที่อะไรเนี่ยสอรี่ว่ะ
คุ้มค่า
คุ้มราคา
ใช่คุ้ม โคตรคุ้ม
คือมึงก็จะเอาแต่กูนะ
พอไหมพอไหมพอไหมพอแล้ว
เสียแต่กันเป็นว่าเล่นเลยนะ
เออเอาจริงปะ กดผิดจะกด F2
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบอีกเหรอ
เลือดหมดละค่ะ
กลับบ้านกลับบ้าน
มานาก็หมดแล้วค่ะ
เย็ดแม่มาให้กูกลับดีๆด้วย
กลับบ้านเถอะค่ะ ไม่ชอบความรู้สึก เวลาอาบน้ำใหม่ๆแล้วต้องมานอน
มันคันตัว
มันฟินมากเลยนะเว้ยกูชอบมากเลยอย่างนั้นนะ
เราไม่ชอบอ่ะมันตัวมันเปียกแล้วมันแบบไม่รู้อ่ะ
อ๋อกูแบบกูชอบมากเลยการอาบน้ำเสร็จแล้วอาบน้ำปุ๊บแล้วไปนอนเลยอะคือแบบฟินอะไม่รู้ว่า รู้สึกว่ามันเหมือนได้เฟรชร่างกายตัวเองอะ
เอ้ยถ้าหัวเปียกหรืออะไรอย่างเงี้ยหมอนมันขึ้นลานะเว้ย
ช่างแม่งจะนอน
นี่หิวแล้ว
ก็แมวมันล่ออะ
แล้วโล่แบบไม่มีอะไรกั้นอะไม่มีอะไร
เออเราก็งงทำไมมันถึงยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรช่วยมึงอะ
ลองดูเอสเรียวได้ป่าวะ
หรอกมันกระโดดออก
ไม่น่าได้
เสียเวลาดู
เออมันเสียเวลามันโดดได้อ่ะ
ไม่ต้องมารัดกูก็ได้เพื่อนไอ้เหี้ย
เอาจริงด้วย
มาลาดด้วย <laughs> นี่ ร้อนร้อนนี่มีคนร้อน
เออมันต้องคนแบบนี้
มีคนร้อน
ทำไมเจอแต่พวกแบบ ไม่มีชั้นเชิงวะวันเนี้ย
มันต้องคนแบบนี้
พิมพ์อยู่ไอ้เหี้ยแป๊บนึง เหี้ยก็
เกมนี้มันได้เป็นทีม
พี่กูกำลังไปพี่
มันไม่ โดนรอบแรกปะ
คือได้ข่าวว่าไปแจก double kill ให้เขา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาให้ได้ถ้ามึงไม่ได้นะไอ้เหี้ย
มันจะไม่ได้ด้วย
นั่นไง
โดนอะไรสโลว์อ่ะ
จริงมัน
ไม่น่าไว้ใจมึงเลยอีโดส
มันโดนแกงรอบแรกหรือรอบหลัง
สัตว์ก็กู skill มัน slow เพื่อนไอ้เหี้ย
ไม่รู้ว่าหลายรอบแล้ว
คือมันได้ shutdown กูไง
คือมัน skill ติดมึง
เนี่ย
กูก็เลยกระโดดไม่ทับไม่โดนมัน
ยิ่งเชื่อใจมากอะ มันก็จะผิดหวังมาก
ตอนนี้กู easy ชนะ คือมึงเรียกเพื่อนมึงมา gank เองมึงก็ตายเองแล้วมึงจะอะไรวะ คือเอาชานมารอบเดียวมึง
เฮ้ยอย่า มึงอย่าไปอะไรอย่างนี้กับคนอย่างนี้ดิ
ฟินมาเลยกูสี่รอบ
ทำไมถึงชอบกินงันติเดี๋ยวเล่นกันจังวะ
ต้องมีก็ให้ใช้ ได้เก็บไว้ทำไม
มันได้สแต็กพาสซีฟเยอะครับ
ชอบอ่ะ ประสิทธิภาพมันไม่สูงสุดอ่ะ
ดูอีกแล้วอยากกลับ
ไหน
กลับมานะ
ตอนจังหวะไฟจริงไม่มีใช้
กูเสียไอ้นั่นด้วยนะหว่าดาร์คซิลเฮียเอ้ย
เนี่ยคุณออกดาซี่มาทำให้มันแบบจิตปรุงแต่งอ่ะ
คือ
เฮ้ย
เชี่ยแหม่มเฮียนี่
แต่มากเกินไปแล้วนะอียูมิอ่ะ
เย็ดแม
เจม่ส์อันนี้มีคนมาเจมส์
ตาย
อะไร
แม่งเก็บลิฟต์กูไปด้วยไอ้เหี้ยแม่งยืนทับวาร์ปตรงที่กูเก็บลิฟต์อะไอ้สัตว์
ปล่อยป้อมอย่างนี้ไม่ได้
เขาตีมังกรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะนี่
ได้ไปแล้ว เฮ้ยที่อะไรเนี่ย
ฮะ
โอ้โหเฮียเอาซันไลต์มาล้างลูกตากูทีเมื่อกี้ ทีระวังเยอะ
โอ้ โอ้โห เอาอะไรไปรอดวะเนี่ย
เกาะเอสเรียวนี่คือน้องๆเกาะลีซินปุ๊บ เออ ห้าตัว
ตัวแล้วแบบ
แต่ของแปลก
คือ ชิวโบ
มันได้ช็อตดาวน์กูดีชิน
น่าเกลียดกลิ่นจังเลยนะ
ไปมีอะไรนั่นตรงนั้นอะ โอ้โหเย็ดเค
หกตัวมาละ
เขาคิดอะไรอยู่วะไอสัตว์
ไม่ได้คุ้มกับที่ฮิวขึ้นมาเลย วางลีนะหนุ่ม
ไอสัตว์แล้วลิฟต์มันก็อ๋อมันปล่อยมันกลาง
ลืมดู
ลงล่างได้นะ
โอ้ย มาทำไม
โอ้โห
ไม่ได้สักแค่สิเลย
คิวได้ไหมเพื่อน
เรือมันจะหมดแล้วกลัวเรือบองกระทืบเดี๋ยวแล้ว ก็ติดป้อมเหรอวะนะ
ไม่ตายเหรอ
มังกร
ตัวระเบิดกันหมด
ใบแดก
โอ้ไม่ตายด้วย
เจมเลือดเจม
กูตีมังกรนะไอสัตว์กดผิด
เยี่ยมไปเลยไม่ตาย
เอานี่
มังกรมังกร
กลับนะครับไม่ไหวแล้ว
เมื่อกี้อีโดนมึงอยู่ไหนมาเนี่ย
กูกันรีซินกลาง
อะไรนะ
การรีซินที่เลนกลาง
ฮะ
การรีซิน
เมื่อกี้รีซินลงมาล่างแล้ว
ไม่ก็ตอนแรกมันอยู่กลางไง
โอเคโอเคโอเค
อะไรใส่ออโต้
ลีซิน
โอ้โห ก็ขนาดนี้มาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่โคตรโง่เลยสัตว์ ไม่แจกอีกแล้วอ่ะ
เออ โอ้สภาพ
ยังไม่ไหววะ
กูทำดีตลอดไอ้เหี้ยแม่งมาล้าเลนกูมา reset แล้วก็ไปแจกมา reset แล้วก็ไปแจกไอ้เหี้ย โดน
รีบเปล่า จะให้รีบหรือให้กูกันบน
ทูช็อต
ฟอร์ดลิฟเลยเหรอหรือว่าไง
โอ้
ชัดดาวอะ
เอาอะไรล้านเนี่ย
skill แรกไงไม่น่าถาม
ไอ้เหี้ย
เขาคือโซลกะผู้เอา skill แรกนำไม่รู้จักเหรอ
สองสองไอ้สัตว์
เอาเหรอ
กูตีลิฟนะไม่ได้ไฟพวกมึงนะ
อีบาทอีนอตเอ้ย
กูไปปล่อยลงบนให้นะ เพราะมึงดันเว็บบนเนาะ
แม่งโคตร reset ให้รีเซ็ต
ต้องออกเวทแล้วล่ะ รีซิน
ไอ้อักชาติมึงไม่ต้องไปตีคนอื่นเลยไอ้เหี้ย ตัวเองยังเอาไม่รอดเลยไปตีคนอื่น
สตาร์ป้อมไหมให้กูสตาร์ป้อมไหม
ไม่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 ถอยถอยพอแล้ว
กลับเถอะ
ระวังเลยเช็คข้างหลังด้วย
โอ๊ย ปี
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
แปะโดนเนี่ยนะ
ตีไม่ถึง
โชว์ damage หน่อยอาชาใช่
โอ้โหโอ้โห
ไม่ได้ซุปนะ แล้วลีซินเลือดเต็มมานะโอ้โห
โคตรน่าเกลียดเลยลีซินอะ
เห็นล้างตาละดีเมื่อกี้
ได้ชุบก็เหมือนเอดแหละ
กูต้องไปไล่ wave ไม่ใช่ไล่ wave ไล่คนด้วย
เป็น
กำสมัยให้มั่น
เอาเหรอ
ลีซิน
อยู่ไหน
อ๋อ ไม่ตาย
เลอบองอยู่กับกู
ยูมีไม่ก่อคนอื่นละ
ได้ป่ะกูได้ป่ะ
เออกำลังไปซึ่งอยู่ห่างเหลือเกิน
กูไม่ได้ไปนะกูอาคารไม่ได้ไป
โอ้โห
โอ้โห
คือแบบ
ใช่ไหมขนาดนั้นเลยเหรอวะนะชิบหายแล้ว
หมดคำจะพูด โอ้โหแล้วไปกอลีซินอีกแล้ว
พี่ถอยมาพี่
ยังตายอีกเหรอ
ตายละ
เตะคอขาดว่ะเมื่อกี้
ตัวอะไร
เฮ้ย
บาย
ไอ้เหี้ยมันอ๋อร่างปลอมร่างปลอม
กูที่มีสัญลักษณ์แล้ว
แล้วอาร์คชานสลิงอะไรของมันก็ไม่รู้เมื่อกี้ให้ตายเหอะเห็นแล้วปวดใจ เตะโคตรแรงเลยอะ ออกจอกก่อนะคือแบบ
ออกจอเกาะคือพวกมึงคงไม่ได้เล่นกันอะ
อันนี้กูว่าอันนี้ก็เหี้ยนะกูโดนตีปกติมา1,600เมื่อกี้
เตรียมล้างหางแล้วนะ
อะไรวะ อ๋อได้ตกใจว่าอาชาโดนเข้าไอ้เหี้ย
อะไรมึงกันเลยบอง
หิวไม่ถึง
เฉีย
ตาย
พยายามแล้ว
น่าเกลียดจัง
ไอ้เย็ดแม่เออ
โทษนะมึงมาไฟตั้งแต่แรกนะเพื่อน
ขอโทษไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่เคยจะไฟเลย
ก็ตอนแรกมันดูไหวอะไอ้สัตว์กูขอโทษแล้วกันนะ เห็นตอนแรกพวกมึงเหมือนจะชนะเหมือนจะชนะตลอดอะ
เข้ามา มีซินมาละ
เฮ้ยเหี้ย sorry
ได้
เอ้าติดไฟ
จับแกงแพงได้ปะไหวปะ
บาลอน
เอามาลอง
ตาย โดดโดดอย่าพึ่ง
สัตว์เฮ้ยอยากกลับไปเอาของอะ
ตัวอะไรอ่ะเอเรียยูมิเหรอ
แทง
อาร์ตี้
แม่งแฟดอีกแล้วไอ้เหี้ย
เดินมาใกล้โอ้
โคลิซิน
โอ้ขอบคุณ
ไม่
ถอยเถอะปะ
ขอรีเดมลงกลับไปซะ
เฮ้ย ให้
กลับไหม
ไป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 
กลับ กลับละ ไอ้เหี้ยเรามึงรอดยังไงเนี่ย
นี่ซินอยู่แถวไหน
เฮ้ยกูก็มีรีเดมชั่นมาแจม
อืมปิ้ว
ช่วยกูหน่อยได้เปล่า
กำลังไป
ปิ้ว
มันได้แล้ว
เดี๋ยวล่ามาเอง
เราต้องได้สองแหลกอะ
ยังไม่มีมุรามานาจริง
ให้กูปิดป้อมไหม เริ่มหมั่นไส้แล้วไอ้เหี้ย
ใช่
ตายปะ ไม่ตาย
ตายไปเนี่ยเดียวเหี้ย
ตาย ไม่ตาย
โอ้โอ้ โคตร
แม่งลาดกูอีกแล้วไอ้เหี้ยอาคาร
เก้าตัว
เลือกคิวไม่ถูกแล้วครับเลือดจะหมดแล้วด้วย
ถอยเถอะ
โอ้
รอรับพวกมึงได้ถอย
โหเห็น
กูบังไอ้เหี้ยนั่นอยู่ไง
รอ
เห็นมันกดสลิงแต่ละทีโอ้
ได้ตัวนี้ลิซินอยู่นู่น โอ้ย
เกี่ยวละ
โหคิวแรงมาก
กูดูอยู่กูดูอยู่
อย่างแพงมันเงียบปากไปแล้ววะไอ้เหี้ย
แต่ยิงถังแรงอยู่นะ
เอา แกงเพชรของวิทเอ็นวะทำไมไม่ออกมอฮะ
โอ้ยว่ารอนหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวมันออกสดิวด้าด้วยเหรอ
อุ้ย เจมส์นี่ไงมึงบอกมันออกวิดเอ็นมันขายทิ้งเลย
โอ้
ง่ายๆอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ขายทั้งชิ้นน่ะ
เกินไม่ตายเหอะเล่นอะไรของมันวะน่ะปิ้ว ถ้าโดนเอเรียวเมื่อกี้เอเรียวตายแล้วนะ
ไอ้เวอร์หรอ
เมื่อกี้มันติดสแต็กอยู่ อย่างเงี้ย
ให้กูปิดป้อมไหมเพราะมึงอยากได้กันขนาดไหน
ไม่โดนอยู่ดี ไม่ได้ไม่ได้
อย่างเงี้ย
เลือดหมด
มึงจะเอาจากที่เราได้เปรียบไปโยนทิ้งอย่างนั้นไม่ได้นะนี่
เออ
รอคลิปมา
ตอนนี้เรือบ้องหยิบมามันก็ไม่รู้ตัวมัน
มันรอคลิปตอนนี้มันเสียเวลา
ตัว พอคาตา เสียเวลาจะป้อมหน้าบ้านเขาไม่เหลือแล้วนะ
โอ้ย
ป้อมเลยแล้วกันยึดแม่
ประเด็นเปลืองเลือดกูไหมเนี่ย
ฮะ
เปลืองเลือดกูไหมเนี่ย
ตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
ก็เปลืองอยู่
ได้
โอ้ย
ขอบคุณ
ปืด ปืด
เมื่อกี้ยูมิโดนอะไรตายวะ
โดนโดนโดนเออโดน missile แล้วก็โดนอะไรก็ไม่รู้ตาย
อ๋อขอบคุณ
ไปอาบน้ำสักที
เฮ้ย
ฝันไปเถอะนะ